ต่อไปนี้คือแนวทาง จิตวิทยาให้กำลังใจตัวเองเวลาท้อ ที่ช่วยให้หัวใจกลับมามีพลังอีกครั้ง หนึ่ง ยอมรับความรู้สึกโดยไม่ตัดสินตัวเอง ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอแล้ว ตามหลักจิตวิทยา self-compassion การยอมรับความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ด่วนตำหนิ จะช่วยลดความเครียดได้มาก ลองพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนเช่น ตอนนี้ฉันเหนื่อย แต่ฉันกำลังทำดีที่สุดแล้ว การอนุญาตให้ตัวเองพัก ไม่ได้หมายถึงล้มเหลว แต่มันคือการชาร์จพลัง สอง. มองกลับไปที่เส้นทางที่เดินมา สิ่งที่ผ่านมาทำให้เราแข็งแรงกว่าที่คิด เวลาท้อมักมองเห็นแต่จุดที่ยังไม่ถึง แต่ลืมมองว่าเราเดินไกลมาแค่ไหนแล้ว ใช้เทคนิค positive reflection เขียน three สิ่งที่เคยผ่านมันมาได้ ทั้งที่ตอนนั้นคิดว่าทำไม่ได้ สมองจะเริ่มสร้างภาพว่า เราสามารถผ่านไปได้อีกครั้ง สาม. เปลี่ยนความล้มเหลว เป็นการเรียนรู้ ทุกครั้งที่ล้มคือบทเรียนไม่ใช่บทลงโทษ จิตวิทยา growth mindset สอนให้เราเห็นว่าความล้มเหลวคือ ส่วนหนึ่งของการเติบโต ถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่คำตอบจะเปลี่ยนมุมมองจากความสิ้นหวัง เป็นความเข้าใจและเติบโต สี่. สร้างคำพูดให้พลังใจประจำตัว ฉันอาจยังไม่ถึงจุดที่ต้องการ แต่ฉันกำลังไปอยู่บนทางของมัน จิตวิทยาเรียกว่า affirmation การพูดคำบวกซ้ำๆ ช่วยให้สมองสร้างพลังเชื่อในตนเอง เขียนติดไว้หน้ากระจกหรือในมือถือเช่น ฉันเชื่อในตัวเอง ทุกวันฉันเก่งขึ้นนิดหนึ่ง ห้า. เชื่อว่าวันนี้อาจไม่ดี แต่วันหน้าอาจสวยงาม ไม่มีคืนไหนมืดตลอดไป นักจิตวิทยาพบว่าความหวังเล็กๆ แม้เพียงนิดเดียว ก็เป็นแรงผลักให้คนไม่ยอมแพ้ อย่าพยายามหาคำตอบทั้งหมดในวันที่ใจอ่อนแอ แค่บอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มใหม่อีกครั้ง ก็เพียงพอแล้ว อยากให้จำไว้นะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้นแค่ค่อยๆ กลับมายืนได้อีกครั้งก็ถือว่าชนะแล้ว